เอาอะไรมาส่งอีกเนาะนี่
โอเวอร์
power บ่
ประชาสัมพันธ์ไปยัง
มาเป็นสิแบกเอาโอ้ย
รถที่จอดอยู่ภายในบริเวณงานนะครับ ทุกคันเลยนะครับ ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตอนนี้ ผมจะปิด
power มาส่งแล้วครับผมนะ
แผงล้อมทั่วงานแล้วนะครับ รถท่านจะออกได้
เอา
ทางเดียวคือพรุ่งนี้เช้า6 โมงเช้านะครับ
ไปทางนู่นต่อ
ตอนนี้รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับนำออกเลยนะครับ
สวัสดีพ่อใหญ่ครับสวัสดีครับอาจารย์
ที่อยู่หลังวิกอะไรนี่ออกหมดเลย
โอ้ย
โอ้ย
นะครับ
อดหน้าปลอมตัวมาก็ยังว่าจำกันได้อยู่
เหลือไว้เฉพาะรถที่ติดตั้งอุปกรณ์ยังไม่
โอ้ย
ยืดไหลเนาะ
เสร็จ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์
ทำไมมีแต่ช้างล่ะ
สร้างหลาย
นะครับสังกะสี
โอ้ย
รอบเดียวไปใส่มิตรสร้าง
ด้านหน้าปิดเลยนะครับ
ดีใจกับอาจารย์นำเด้อครับผมนะ
ออกมาปิดเลยสังกะสีหน้าประตูทางเขา
นะบ่นึกว่า ฝันว่าที่มีมือนี่ดอก
ปิดเลยเพราะว่าเราจะ
เนาะ
แม่นบ่
ไม่ให้รถเข้าทางนี้
ปีกายปีก้อนนี่เขาก็
เหลือไว้เข้าทางเดียวก็คือ
มาพ้อกันแต่ว่าเป็นจังซี่นี่
หลังเต็นท์สีเขียว
คนลุกเนี่ยอาจารย์คนลุกแทนเดี๋ยวดีใจน้ำครับผม
นะครับ
เนาะ
นะ
ใครอยู่เพิ่นก็ให้โอกาสเนาะ
นะครับผมเนาะ
เพิ่นให้โอกาส
ก็ต้องขอบคุณบอสกับเสี่ยนนท์นะเนาะ
ครับ แม่น
โอ้ยดีนะครับ
เพิ่นที่เจริญไปหน้าอยู่ดอกเพิ่นให้เป็นคนที่ให้โอกาสคน
ครับผมยังคิดอยู่ว่าโอ้เมื่อใดแบรนด์มันเราจะได้ขึ้นหมอลำบ้างเนาะ
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาถึงจริงๆโอ้สุดยอดครับอาจารย์
นะครับ นี่ก็แม่นนั่นก็แม่นเนาะ
เออ
มันก็ใครแน่ได้เนาะ
<laughs> มีแต่ช้างเนี่ยพี่น้องครับ
ถึงมันบ่แม่นทั้งหมดแต่ว่ามันก็มาถึง 80% ก็ว่าได้
ครับผม
เนาะ
ว่ายังไงก็ช้างอ่ะมองไปทางไหนก็เห็นน่ะ
ใครแน่โอ้สุดยอด ยกโป้ให้เลย
มูลค่าทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่เนี่ยที่เสี่ยนนท์สร้าง
ใช่
ตู้อะ ตู้พร้อมดอก
เฉพาะตู้พร้อมดอกนี่ผมยังบ่ได้รวมเลยเด้อันนี้ผมบ่ได้ตีเป็นว่าตู้ละเด้อคือผมให้เอา คือเบิกเงินมาเฮ็ดแล้วบัดนี้ที่เฮ็ดรายการให้เขาเบิดเท่านี้
อ่า
เบิดเท่านี้แล้วทีนี้ก็ แต่ผมยังบ่ทันรวมว่า มันเป็นตู้ละกี่บาทตกตู้ละกี่บาท
ครับ จะเบิกเงินมาให้ก่อน
ครับเฮ็ดให้กันก่อนเฮ็ดให้กันก่อนว่า สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ
ครับ เบิกเงินไปเฮ็ดเพื่อว่าเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้เขาก็เฮ็ดตาม
อืม ครับ
ที่เพิ่นบอก
อ่า
เขาก็นำเสนอไปว่า นะครับ ครับ ไม่ครับ ไอ้ก็เลยว่าเฮ็ดให้กัน แบบนี้ดอกลำโพงต้องเป็นรุ่นนี้จังซี่นะ
ครับ ครับ
ตู้ก็ต้องเฮ็ดจังซี่จังซี่นะ
อ่า
ก็เลยเฮ็ดออกมาจังซี่ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่าอีเบิดจักบาท
ครับ
ต่อตู้
ดอกลำโพง
คนก็ถามมาหลายอยู่เด้
ดอกลำโพงกี่วัตต์ครับอาจารย์นี่
ดอกลำโพงนี่ บ่รู้ว่าจักบาทก็เฮ็ดให้สั่งให้เขาเฮ็ดมาแบบนี้เลย
สเปคตามที่อาจารย์ต้องการ
ตามที่ผมต้องการเลย
เออ
อันนี้คือตามผมต้องการนี่เนี่ย
อ่า
บ่แม่นว่าเฮ็ดขายทั่วไปเด้
อันนี้คือแสดงว่าอันนี้ก็สเปคพิเศษดิ
ก็คือตามผมต้องการผมอยากได้ไหม ก็เฮ็ดดอกลำโพงจังซี่มาเนี่ยแล้วผมสิเฮ็ดตู้ใส่เนี่ย
อยากได้สเปคนี้ อ่า อ่า
จังซี่ไหม
โอ
ค้ือโปรเจกต์นี่คอนเซปต์นี่คือผมคิดไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วเพิ่นแล้ว
ครับ คิดไว้โดนแล้วเนาะ2 ปีที่แล้ว
คิดไว้โดนแล้วแต่ว่าบ่มีโอกาสได้เฮ็ดครับ
ตอนนี้โอกาสมาแล้ว
มันบ่มีโอกาสได้เฮ็ดก็คือว่าตอนแรกว่าสิเฮ็ดใส่วงเจ้าของมันก็ยากหลายอย่างวงเจ้าของก็
อ่า อ่า
หลายอย่างมันที่ด้วยลงทุนหลายก็เลยบ่ได้เฮ็ด ก็รอโอกาสว่าสิได้เฮ็ดให้ เสี่ยนนท์นี่แหละ
ครับ
คือเขาก็เกริ่นไว้แต่โดนแล้ว
อ่า
คือ ถ้าที่เอาช้างลงทั้งเบิดจังซี่ก็ความน่าเชื่อถือความไว้วางใจน่าเชื่อถือมันก็บ่ทันมีแม่นบ่ล่ะ
อ่าฮะ
ก็แหวนมันก็บ่ดังเนาะ
อ่า
ก็หลายสิ่งหลายอย่างทั้ง F2 FC เพิ่นก็อิหยัง จังซี่นะ
แต่มันก็ดีเดียวครับอาจารย์มันได้จับคู่กับแบรนด์ดังเดียว
แม่น
อ่า
แม่นครับก็คือเขาก็ค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นนี่แหละ1 2 3เฮานับ1ก่อนนับ0นับ 1ไปนี่แหละ
แม่นครับ ครับ ครับ
เขาสิโดดไปเลยบ่ได้ดอก
อืม
คือถ้าเขาเฮ็ดได้แล้วก็ ไปทีละสเต็ป ผมมักแบบนี้
แม่นครับอาจารย์
ผมมักแบบนี้ครับคือเขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาบ่มีความรู้เด้
ครับ
เขาก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ฟังจังซี่จังซี่อีนี่จังซี่แก้ไขจั่งใด เขาวิเคราะห์มาเขาติชมมาจั่งใดเขาก็เอาไปฟังเอาไปแก้ไข
อ่ะฮะ เพราะปีที่แล้วมาแต่ชุด power เนาะ
แม่นครับ
ปีนี้มาตู้เบสเลย
ก็มีมาแต่ power มาแต่ power 2 ปีแล้วเด้
เออ
ครับ
แล้วปีนี้ก็มาทั้ง power มาทั้ง sub bass
ครับ
ตู้โหลดด้วย
ตู้โหลดครับตู้โหลดใหญ่หน่อยครับ
ยอดครับอาจารย์ดีใจครับอาจารย์จริงๆครับผมนะกับฤดูกาลนี้ของทั้งสองวงเลย
ก็คือ ก็คือ ก็ยังเหลืออยู่แค่อย่างเดียวก็คือ ตู้กลางก็แค่นั้น
อ่า
ก็บ่เป็นหยังก็เราก็รอไปอีก
ครับ
หาเพิ่นเปลี่ยนหาเพิ่นบ่เปลี่ยนก็เราก็จะค่อยไปเฮ็ด ใช้กับวงเจ้าของให้เพิ่นผู้ที่เพิ่นอยากฟังฟังก็ได้จั่งซี้นะหมู่นั้นเราก็บ่ยาก
อ่าครับผม ครับ
ได้คือเก่า
อ่าฮะ นี่แหละครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของอาจารย์ช้างครับผมนะครับ
ครับ ก็คือเราก็ค่อยๆเฮ็ดไป
นี่แหละ ผมอยากเห็นแบรนด์บ้านเราเนี่ยเข้ากับวงหมอลำบ้างเออนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้เห็นแล้วแหละผมก็ถือว่าดีใจกับอาจารย์ช้างครับ
นะครับ ครับ
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับของชัยภูมินะพี่น้องครับนะฮะ ขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากครับวันนี้
ครับครับผมครับ
power มากี่แท่นครับ
Power เอามา
รอบนี้ขออนุญาต sound check ครับผม
ไอ้ อันละ6แท่น
ฝั่งนู้นข้างละ6แท่น
ก็ วงนี้
อ่า
เวทีนี้6เวทีนี้6คือขับแต่โลอย่างเดียว
อ่าฮะ
มาเบิ่งว่า ตู้เบสชอช้าง
เห็นดอกสะแบงบานแรง
power ชอช้างที่มันเข้ากันเนี่ยมันจะเม็ดกันซ้ำใด
คือ
เดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวรอฟังครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ
ก็ลองฟัง ครับ ที่ ครับครับ
ขอบคุณอาจารย์ช้างแล้วกันครับผมตอนนี้รถแห่สาวเช็คแล้วครับผมเดี๋ยวพาดู power ก่อน
ผมจอดด้วย
เอาเขาวาง power อยู่มองไหนนี่ power เขาวางอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะ สามแท่นต่อข้างครับผม แล้วก็ปลั๊กโหลดครับ นี่ฮะ
เอาความ
ตอนนี้พากันไปลงของอยู่ฝั่งนู้นครับ
ของคนบ้านทุ่ง
ดีใจกับอาจารย์ช้างจริงๆครับผมแล้วขอบคุณบอสโจกับเสี่ยนนท์ด้วยครับ
มาสู่
ที่ให้โอกาสแบรนด์ครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของ อีสานบ้านเราครับ ได้มาโชว์พลังเสียงครับ
เจ้าอย่าเลี้ยวไหล หักตั้งโตได้
โอ้
ให้มา
เวทีหมุนได้เนี่ย
ดังดอกสะเบ เคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ก็มาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมือง
ตอนนี้ทีมงานก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ครับ
ดอกสะแบงพัดมาจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงามกับป่าซีเมนต์เมืองไกลยอดคนจนบังคับเลยได้
เสียดายเลยเพลงนี้ ติดลิขสิทธิ์ครับผม เสียดายคลิปนี้มากเลยนะนี่ กำลังสัมภาษณ์แกมันๆครับ
จำต้องจากจร
เจอสาวเช็คเพลงนี้น่ะ
เบิ่งดอกสะแบ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับ
ง บานแรงอยู่ทางหน้าเปียน
บนหลับบนนอนครับ
อยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด
ลุยทีมงาน
บัดยามคิดทอดแล้วมันใจหาย บอกเคยลืมตนยังเป็นของเจ้าแม้จากบ้านไกล หากคนเด้อเมื่อฟ้าเป็นใจ จะกลับไปเป็นสะแบงบ้าน เฮา
ตู้ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณรางวัลใหญ่จากพี่เข็มเด้อ นะครับผมขอบคุณมากมาย อ๋อขอบคุณพี่พรขอบคุณพี่พรครับผม
ต้องทำงานแข่งกับเวลาครับผม การติดตั้ง setup เสียงกลางแบบนี้มันใช้เวลาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม ดังดอกสะเบง เคยบานอยู่กลางท้องนา ปีนี้ก็มาเป็นดอกสะแบงอยู่กลางเมืองใหญ่ ดอกสะแบงพัดพาจากถิ่นฐานมาเป็นสะแบงงามกับป่าซีเมนต์เมืองไกลย้อนความจนบังคับเลยได้ จำต้องจากจร เบิ่งดอกสะแบงบานแรงอยู่ทางหน้าปีนอยากกลับเมื่อบ้านเฮาเด บาดยามคิดทอดแล้วมันใจหา
คลิปนี้เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ดีใจที่ได้คุยกับอาจารย์ช้างให้กับพี่น้องได้ฟังครับผมนะครับก็ดีใจกับอาจารย์ช้างด้วยละกันครับ อีกหนึ่งแบรนด์ของภาคอีสานบ้านเราครับที่ได้เข้าสู่ กับวงหมอลำนะครับ ชื่อดังของเมืองไทยอีกหนึ่งวงครับผม สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับนะ ขอบคุณบอสโจแล้วก็เสี่ยนนท์ด้วยครับที่ให้โอกาสนะครับผมนะครับ กับแบรนด์อีสานบ้านเราครับผมนะฮะ
ขอบคุณครับ